สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกท่านนะครับผมอยู่เราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมประมาณต้นไม้นะครับผม
สวัสดีครับ ผมน้องต้นไม้ครับ
ครับผมช่วงวันนี้เราสองคนก็ ผมจะพาต้นไม้มา ตามหา ไอตัวที่ผมเจอกับเล็กวันก่อนทุกคนนะ ผมตั้งชื่อว่าไอปอบหมาดำทุกคนนะซึ่งผมกับเล็กก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนยังไงทุกคนนะ อ่าเดิมทีผมเจอมันที่ไร่ทุกคนนะมันไปหาพวกไก่ พวกหมาที่เป็นสีดำทุกคนนะก็พวกแมวดำไงแกจะกินพวกอะไรที่เป็นสีดำทุกคนที่สังเกตมานะแล้วก็ อ่ามันจะขโมยลูกหมาพ่อของผมทุกคนที่เป็นสีดำอ่ะ ซึ่งต้นไม้ยังไม่เคยเจอใช่ไหม
ยังไม่เคยเจอ
ยังไม่เคยเจอใช่ต้นไม้อยู่บ้านก็ยังไม่เคยเจอผมจะพาต้นไม้มาดูแล้วก็มาตามล่าดูตัวมันว่ามันเป็นยังไงกันแน่ทุกคนนะมันยังอยู่ที่นี่เปล่าตอนนี้เราสองคนอยู่ที่หน้าบ้านยายปอบทุกคนนะซึ่งเรา อ่าตั้งหลักตรงนี้ก่อนแล้วจะเดินเข้าไปจนถึงจุดที่ผมเจอเมื่อวานทุกคนจะตามจะพาต้นไม้ไปนะจุดที่ผมเจอเมื่อวานก็จะพาพี่ เอฟ ซี ทุกคนไปดูพร้อมกันด้วยว่าจะเจอมันหรือเปล่าทุกคน ผมตั้งชื่อว่าไอ้ปอบหมาดำนะทุกคนนะมันชอบกินพวกหมาดำเป็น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 หลักนะทุกคนนะโอเค ไปดูกันว่าเจอมันหรือเปล่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราสองคนนะฮะพี่แฝด วี สอง เพจ Facebook พี่แฝด วี สอง ฝากติดตามทีทุกคนนะก็สามารถไปให้กำลังใจเราอีกหนึ่งช่องทางได้ถ้าพร้อมแล้วไปไปดูคลิปกันนะตามล่าไอ้ไอ้ปอบหมาดำกันทุกคนนะพร้อมไหมต้นไม้ติ๊กพร้อมลูกกระสุนพร้อมใช่ไหม
พร้อม
ไปทุกคนเดินทาง โอเคทุกคน เราสองคนก็กำลังเดินขึ้นไปเดี๋ยวต้นไม้ต้องเดินตามน้ำไปนะเจอน้ำก่อนแล้วก็เดินตามน้ำขึ้นไปโอเคป่ะ แต่พี่ ต้นไม้ไปถูกป่ะพี่นำทางดีกว่า
ไปไม่ถูก
คนผม
นำหน้าเลย
ผมนำหน้าต้นไม้ดีกว่าต้นไม้ดูหน้าดูหลังดีๆนะคอยระวังกันพี่นะ
โอเค
ซ้ายขวา เฮ้ย ได้ยินเสียงป่ะ
เสียง
มันใครตะโกนข้างในอ่ะ
เสียงอะไร
เฮ้ยได้ยินป่ะ ข้างในไปค่อยๆเดินไปอย่าเพิ่งรีบเดินไม่รู้ว่าเป็นใครกันแน่ทุกคน ไปไปเดินตามน้ำตรงนี้ลงไป ตอนนี้ยายปอบคือ เหมือนน้องเบสบอกว่ายายปอบ เสียชีวิตไปแล้วทุกคนนะโดยยายปอบไม่มีอยู่แล้วที่นี่เพราะว่าทำการฝังไปแล้วแล้วก็ น้องเบสบอกว่ามีพวกไอ้หมอผีมาขุดไปหรือเปล่าเพื่อทำพิธีอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจว่า เป็นหมอผี <coughs> พวกหมอผีพม่าหรือเปล่าทุกคนนะพวกเล่นของอ่ะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า ไอ้ปอบหมาดำที่ผมได้บอกข้างต้นนะทุกคนนะไม่รู้ว่ามันเป็นใครจากไหนยังไงทุกคนนะ อยู่ๆมันก็โผล่ออกมาทุกคนพี่ๆ ไม่รู้โผล่จากไหนยังไง ระวังระวังนะได้ยินเสียงแปลกๆปะ ตอนนี้ผมเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆทุกคนนะเหมือนมีอะไรคุยกันข้างหน้าทุกคน แต่ว่าจุดที่จะไปจุดที่ไอ้ปอบหมาดำอยู่อีกไกลทุกคนนะต้องเดินตามน้ำนี่ไปอีกไกลทุกคนกว่าถึงอ่ะ เนี่ยได้ยินไหมได้ยินไหม ได้ยินเสียงไหมต้นไม้
ได้ยิน
เสียงชัดมากพี่พี่ เสียงมาจากไหนวะต้นไม้ ซึ่งตรงนี้ผมเคยเจอ ท่านฤาษีเคยมานั่งอย่างนี้ทุกคนนะ เคยมานั่งอย่างนี้แล้วก็เหมือนจะ มาดูอาการยายปอบที่ยายปอบโดนไอพี่พงษ์เล่นงานทุกคน ท่านฤาษีเคยมานั่งอย่างนี้ทุกคนนะอย่างเงี้ย แล้วก็รักษายายปอบทุกคน ต้นไม้เสียงใครคุยกันวะต้นไม้ ซึ่งมันใครคุยกันเลย ทางนี้มันรกทางนี้ตรงนี้ต้นไม้ ทางนี้มันรกทางนี้ทางนี้ดีกว่านี่โล่งกว่า คนต้องเลี่ยงเส้นทางอ่ะเพราะว่า ทางที่ผมไปตามน้ำเมื่อกี้มันมีพวกต้นไม้ขวางทางเยอะมากเลยพี่ ลองอ้อมมาหน่อยทุกคนอ้อมป่านิดหน่อยนะ เพื่อขึ้นบกแล้วก็ ไปจุดหมายที่เราจะไปกัน ไม้ดูดีๆนะ หน้าหลังซ้ายขวาบนต้นไม้ลองดูดีๆนะบนต้นไม้ที่สูงอะ เพราะว่าอาจจะมีพวกสมิงแฝงตัวหรือเปล่า ไว้ใจไม่ค่อยได้แถวเนี้ย เฮ้ยได้ยินมาได้ยินปะ ทุกคนเสียงมาอะไรเสียงแบบได้ยินเสียงหลายรอบทุกคนเสียงมันอะไรตะโกนเรียกกันทุกคนนะ เสียงใครวะ เฮ้ย เฮ้ยเสียงชัดมากพี่พี่ ต้นไม้มานี่ต้นไม้มานี่ เห็นไหมเห็นไหม นี่เป็นร่องรอยการขุดอะมันมีใครมาขุดอะไรสักอย่างทุกคนนะมันรอยคุ้ยทุกคนเจอปะ รอยคุ้ยพี่เจอไหม มันเป็นรอยคุ้ยทุกคน
เรื่องใครคุยอะไรกัน
ได้ยินเสียงมาต้นไม้เสียงชัดมากเลยนะ ไปไปกันต่อต้นไม้ พยายามพยายามเตือนตามเสียงไม่รู้เป็นเสียงใครกันแน่ทุกคน ซึ่งตรงนี้ก็ นอกจากยายปอบก็ไม่มีใครนะแล้วก็เจอไอ้ตัวปอบหมาดำอีกตัวทุกคนนะซึ่งเป็นปอบผู้ชาย มันกินพวกหมาดำเป็นอาหารทุกคน แล้วตอนนี้ผมเป็นมาได้ยินเสียงแปลกๆทุกคน ค่อยเดินนะฟังเสียงฟังเสียงแล้วเสียงเงียบแล้วตอนนี้เสียงเงียบไปแล้ว ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไหม
ได้ยิน
ได้ยินไหมเฮ้ยเสียงโคตรชัดเลยพี่ไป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  โอเคทุกคนตอนนี้ผมกับต้นไม้ก็นั่งพักกันก่อนนะทุกคนนะซึ่งเป็นจุดที่ผมนั่งกับเล็กเมื่อวานทุกคนจุดเนี้ย เราก็ตกใจที่เห็นที่นี่ทุกคนว่ามันสวยมากทุกคน เพราะว่าผมอึ้งกับธรรมชาติส่วนนี้มากไม่คิดว่าจะเจอสิ่งนี้ตรง ละแวกบ้านยายปอบทุกคนนะต้นไม้สวยไหม
หืม
เป็นไงบ้าง
สวย
ชอบป่ะ
ใจ
ต้นไม้ว่าชอบทุกคนนะ ก็เจอลำธารแล้วก็มีพวกเถาวัลย์มีพวกก้อนหินอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็เมื่อกี้เมื่อกี้ผมต้องเดินตรงมาแต่ว่าตรงนี้มันมีต้นไม้ขวางทางใช่ไหมต้นไม้ใหญ่เนี่ยขวางทางเอาไว้ทุกคนเราไม่สามารถไปต่อได้ ก็เลยต้องเลี่ยงทางอ้อมมาอีกทางทุกคนนะแล้วก็มาเจอจุดนี้ จุดที่ผมนั่งกับเล็กเมื่อวานต้นไม้เสียงเงียบไปทุกคนนะ
นี่เดี๋ยวมา
เสียงที่ผมได้ยินตอนแรกก็เสียงเงียบทุกคนนะ มีเสียงน้ำไหลแล้วก็ลมพัดอย่างเดียวนะทุกคนนะ ไปทำไมเรามาดูในน้ำมีอะไรปะดูดิ ค่อยๆลงนะระวังล้มระวังลื่น
ในน้ำมีปลา
ในน้ำมีข้าวปะ ไป ลองมาดูข้างล่างกันนะว่าลำธารเป็นไงบ้างมีอะไรหรือเปล่า ยิงไร
เนี่ย แมลงปอ
ยิงแมงปอเพื่อ ยิงเอิญที่เก็บหินเลยเบืองกระสุนเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยต้องให้ด่า
กระสุน
เก็บหินไปเนี่ยเก็บกันมา เนี่ยเก็บขึ้นมา เก็บไว้ใช้มันสำคัญกระสุนตอนนี้เขาจะหายากคือหาไม่เจอนะ ระวังระวังเพราะว่าไม่รู้ว่าเจออันตรายข้างหน้าอะไรบ้าง เนี่ยกระสุนเนี้ยเก็บไว้ในห้วยกระสุนเนี้ยแข็งดี
อะไร
เก็บหินไงเก็บกระสุนไงเก็บไว้ใช้เนี่ย
มีเยอะแล้ว
เดี๋ยวก็ยิงหมดเนี่ยไม้ยี่ชอบยิงเล่นด้วย เอาเอาไป เก็บไว้ใช้เผื่อเจอตัวประหลาดอะไรสักอย่างนะยิงมัน ถ้ามาจุดตัวมันอย่าไปยิงก่อนนะ รอให้มันมาทำร้ายเราก่อนอย่าไปทำร้ายเขาก่อนโอเคไหม
โอเค
พี่พูดรู้เรื่องเปล่า
รู้เรื่อง
เออโอเคฟังฟังกันบ้าง ถ้าดื้อโดน คนมาถึงจุดที่ ผมกับเล็กมาจุดเมื่อวานนะตรงนี้เลยทุกคนเฮ้ยต้นไม้
อืม
รอยเท้าโคตรเยอะเลย เจอเปล่า
อุ้ย
คุณเจอไหม
รอยเท้าตัวอะไรวะ
รอยเท้าเพียบเลยทุกคนเนี่ยเจอป่ะ รอยย่ำพื้นอะ มาจากไหนวะทุกคน
มาได้ คนนี่แหละ
ใช่คนเหรอ ตัวนั้นบอกว่าตัวที่พี่บอกว่าตัวนี้มันเป็นไอ้ปอบหมาดำอะ มาหากินแถวนี้บอกว่าต้นไม้ ไม่แน่เนาะ
มีปลาเนี่ย
ไปไปดูกันข้างบนทุกคน
ระวังระวังกันด้วยที่
ลองลื่นลองลื่น ไป เฮ้ยทุกคน นี่เจอเพียบทุกคนเจอไหม
เฮ้ย เพียบเลยทุกคน
เหมือนรอยกันย่ำเท้าทุกคน กันย่ำเท้ากันตะกุยเท้าขึ้นไปบนบนดินนู่นใช่ปะ
อืม
ว่ามีอะต้นไม้พี่ว่ามีวะ
มันจะมีเยอะเลย
พี่ว่ามีวะ
น่าจะไล่ตัว
มีแน่ทุกคน ไปต่อไปต่อไปต่อ ตอนนี้ใกล้ถึงจุดที่ผม มาเจอไอ้ปอบหมาดำทุกคนนะ ใกล้ถึงแล้วทุกคน มามา มาขึ้นมาเร็วระวังขึ้นมา ระวังตัวดีนะระวังตัวนะระวังดีนะ โอ้ต้นหนามต้นไม้อย่าไปจับนะต้นหนามนะ
ต้นหนาม
ต้นหนามต้นหนามเอออย่าไปจับนะเจ็บนะ เหมือนทิ่มมือ
ทำไมรู้
โอเค คนนะเมื่อวานผมเจอมันจุดนี้ทุกคน ผมไปเลยข้างหน้านะแล้วก็มันออกมาตรงนี้ทุกคน ไม่รู้มันออกมาจากไหนไม่รู้ออกลงมาจากต้นไม้หรือว่าออกมาจากป่าฝั่งนี้หรือเปล่าทุกคน มันโผล่ออกมาทุกคนนะแล้วก็ มันก็ซุ่มตามเรามาเรื่อยๆจนผมเห็นข้างหลังมาเจอมันทุกคน ได้ยินเสียงก่อน มันมามันเสียงแบบลูกหมาทุกคนมันทำเสียงเหมือนหมาทุกคนนะ
เนี่ย ไหนเนี่ย
ใช่ป่ะร่องร่องรอยเหรอ แค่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  บอกกันมาว่าระวังลื่นระวังลื่นทุกคนนะ นี่ต้นอะไรต้นไม้ต้นไทรเหรอ
ต้นไม้
เออมันเป็นต้นไม้อะไรต้นไทรเหรอไม่ใช่ใช่ป่ะ ไปทุกคน ไปต่อแล้วพี่นะเมื่อวานผมไปข้างหน้าอีกแล้วก็เจอน้ำตกนะทุกคน อืมระวังลื่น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  ระวังลื่นระวังลื่นนะ
โดนดีๆโดนดี
อ่ะ นี่สวยมากทุกคน ไปไปไปไม่ใช่น้ำขุ่นต้นไม้ น้ำขุ่นวะ น้ำขุ่นมากทุกคน ต้นไม้ มันรู้สึกว่าหินไอ้รู้สึกว่าน้ำมันขุ่นๆปะ
ๆ
ไหน
มีไข่ด้วย
คนต้นไม้จับกุ้งได้ทุกคน
เนี่ย เนี่ยไข่
จับได้แล้วมันอยู่บนน้ำเหรอ เฮ้ยกุ้งจริงด้วยทุกคน นี่
มีมีไข่ด้วย
ต้นไม้จับในน้ำทุกคนนะ ต้นไม้พี่สงสัยทำไมน้ำขุ่นวะ
เนี่ยดูไข่เต็มเลย
อืมพอยัง อืมทำไมน้ำขุ่นถาม ทำไมน้ำขุ่น
รู้ไหมล่ะ
ต้องมีทางที่ทำให้ขุ่นดิทำไมต้องรู้ดิทำไมต้องมีแบบยังไงเขาจะว่ามีความ ตกใจนิดนึงอะว่ามีความคิดว่าทำไมน้ำขุ่นน้ำขุ่นต้องมีคนใช้น้ำ ทำไมน้ำขุ่นข้างบน เพราะน้ำขุ่นนะพี่นะ
ไอตัวนั้นหรือเปล่าที่พวกพี่มาเจอ
ทุกคน น้ำมันขุ่นเป็นปกตินะปกติถ้า ไม่มีการลงไปจับอะไรหรือว่าไม่มีการมา เหยียบย่ำ ตรงพื้นน้ำอย่างนี้ไม่น่าจะขุ่นนะต้นไม้ แล้วที่ต้นไม้ยืนอยู่จ้ะที่ต้นไม้นั่งอยู่มันเป็นจุดที่เปียกๆเหมือนมีการมานั่งใช้งานอย่างเงี้ยทุกคน ถือว่าไอ้คนที่อันนี้วะทุกคน
อะไรนะ
ไอ้ปอบหมาดำทุกคนนะที่มันออกลงมา หาสัตว์น้ำหรือเปล่าอะไร คืออะไรอะ
มันเป็น
ปอบหมาดำมาต้นไม้
เป็นวุ้นเหรอ
เฮ้ยที่พี่หนูใช้
เอาที่อีกละ
เออที่ไม่ใช่
มีเต็มกระเป๋าแล้ว
ปอบหมาดำหรือเปล่าทุกคนที่มันมาหาสัตว์น้ำกินหรือเปล่าพวกปลาพวกกุ้งหอยปูปลาทุกคน น้ำขุ่นมากเลยพี่ มาไปไปต่อไป ผมจะขึ้นไปจุดที่ผมเจอ น้ำตกเมื่อวานทุกคนนะแล้วก็ จะขึ้นไปเรื่อยๆถ้า ไม่เจอมันค่อยกลับทุกคนนะ
น้ำตกอยู่ตรงไหน
แบบพาน้องไปเจอมันมากเลยไอ้ปอมาดำทุกคน ไปข้างหน้าอีกหน่อยนึงอีกประมาณ ร้อยเมตรได้
ร้อยเมตร
อืม นี่น้ำขุ่นมากต้นไม้เมื่อวานพี่มาน้ำใสมากต้นไม้ ตรงเนี้ย
มีคนมาเล่นหรือเปล่า
แต่ตอนนี้น้ำขุ่นมากเลยพี่ฮะ
มีคนมาเล่นน้ำหรือเปล่า
ไม่มีใครกล้าเข้ามาตรงนี้หรอกต้นไม้เพราะว่ามันเป็นสิ่งเขตที่ไกลพอสมควรแล้วก็เป็นจุดที่อันตรายด้วยทุกคนนะ
แต่เรากล้าเข้ามา
เพราะเรามีของดีติดตัวมาไง เรามาเพื่อจะจัดการไอ้พวก สมิง ปอบหมาดำพวกเนี้ย เนี่ยเนี่ยต้นไม้ใช่ปะ เนี่ยต้องโรยกันควักไอ้พวกสาหร่ายขึ้นมาใช่ปะ
เจอ
มันตักขึ้นมาเพื่อ ทำอะไรสักอย่างทุกคนนะมันจะหาพวกปลาพวกอะไรหรือเปล่า มันเอามือคว้าขึ้นมาแล้วก็วางใส่ข้างๆทุกคน
ระวังนะ เดี๋ยวเลื่อนไป
ทุกคนชัดมากเลยพี่ มีการตักขึ้นมาทุกคนนะ
โอ้ยเยอะเลยเนี่ย
ใช่มีการตักขึ้นมาเหมือนทำหาพวกปลากุ้งหอยปูปลาแล้วก็ตักไอ้พวกนี้ขึ้นมาทุกคน
นี่มี หอย
ไปไป เฮ้ยทำไมทำไม
อุ้ย
ทุกคนทุกคน
อะไรนะ
เฮ้ยพี่ ท่านฤาษี
มันดี
ใช่ป่ะใช่ท่านฤาษีป่ะ
ใช่
ใช่ไหมคิดว่าใช่ไหม
ใช่
ทุกคน ท่านฤาษีมาได้ไงวะทุกคน เฮ้ย ต้นไม้ท่านนั่งสมาธิอยู่ต้นไม้ เบาๆเบาๆ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยต้นไม้นั่งนั่งหน่อย
สวัสดีครับ
ท่านนั่งสมาธิอยู่ต้นไม้ใจเย็น ท่านนั่งแป๊บนึง
มาทำอะไร
เฮ้ยท่าน ท่านอยู่นี่ไงวะ
ท่านมาอยู่นี่ได้ไงครับ
ไม่ต้องถาม
ท่าน
ไม่ต้องถาม
ท่านฤาษีมานานหรือยังครับท่าน
มันคือที่ของข้า
ฮะ
และท่านเคยเจอไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวที่เจอ
เจ้าไม่ควรถาม
ท่านฤาษี
พวกเจ้ามาทำไม
มา
ผมมาตามหาไอ้ตัวนั้นที่มันคล้ายๆเป็นผีปอบครับท่านมันหากินพวกหมาสีดำแมวสีดำครับท่าน
ไม่ต้องตาม ไม่เจอมันหรอก
ท่านเจอไหม
ผม ผมแล้วท่านเจอมันผ่านมาบ้างไหมครับท่าน
อย่าเข้าใกล้มัน
อย่าเข้าใกล้มัน
มันดุร้ายมาก
ท่านครับเมื่อวานผมเจอ มันโผล่มา ข้างหลังนี้ครับท่าน มันโผล่มาข้างหลังแล้วมันเหมือนแบบเขาจะเข้ามาขอผมกินพวกเนื้อสดครับท่านพวกหมาดำพวกแมวดำครับท่าน
ไม่ต้องกังวล
ท่านบอกว่ากังวลต้นไม้ นี่รีบอ่ะนี่รีบคือเออคือเจอคือคือเออ คือเออ
มันอันตรายเข้ามาทำไม
มันคือมันมันมัน
มีเบอร์แล้ว
เอาเบอร์
ท่านบอกว่าอันตรายต้นไม้ มาไปไหนประกาศท่านเหรอ
ไปกราบไหว้ท่านไง
ต้นไม้ลงน้ำคนนั้นลงน้ำนะไปกราบไหว้ท่านนั้นคน โอ้ต้นไม้ใส่กางเกงวอร์มด้วยคนนะแขนยาวด้วย
อยู่ตรงนั้นพอ
ต้นไม้อยู่นั้นท่านไม่ให้ขึ้นไป
ตรงนี้ ไม่อนุญาตให้ใครขึ้น
คนผมว่าท่านอยู่ที่นี่แน่ๆแต่ว่าท่านพรางตัวเมื่อวานเรามา เมื่อวานผมมาท่านเห็นผมไหมครับ
ข้ารู้ข้าเห็น
ต้นไม้อยู่งั้นพอน้องขึ้นไปสูงนะสุดลื่นนะ คนผมให้ต้นไม้ เอาหนังติ๊กไปให้ท่านลงอาคมให้ทุกคนนะ นั่งรออยู่นะทุกคนนะให้ต้นไม้ ได้ไปคนเดียว รอครับทุกคน
ครับ
ต้นไม้ เอามีดไปลงให้ท่านลองผมให้หน่อยดิ ต้นไม้เอามีดลองลื่นลองลื่นลองลื่นให้เดินลองลื่น ท่านลงมีดได้คมผมทีนะครับท่าน
ออกมา
ค่อยเดินค่อยเดินอ่ะ ค่อยเดินระวังลื่นนะที่รออยู่นี่แหละ
นี่ครับเอาด้ามมา ด้าม
ด้ามมีดด้ามมีดน้องน้องน้องฟังไม่รู้เรื่องครับท่านเอาด้ามมีด
นะ
คนน้องท่านบอกให้เอาเอาด้ามมีดนั่นแหละเออเรียกว่าด้ามมีด น้องไม่ไม่ไม่เข้าใจคำว่าด้ามมีดทุกคนนะ
ด้ามมีดจำไว้
ครับ
ท่านเลยตะคอกใส่ทีนึงวะ น้องใส่เก่งวอร์มาทุกคนก็จะเทอะทะเลยนะเพราะว่าน้องผมอยากให้น้องใส่นะ
ลบ
ของต้นไม้
มีอะไรอีกไหม
ท่านครับ นี่ผมจะเอาพวกผลไม้มาเยี่ยมท่านได้ไหมครับท่าน
ข้าไม่แนะนำ ที่นี่มีอันตราย
ผมอยากมากราบไหว้ท่านบ้างครับท่านท่านอยู่นี่ประจำไหมครับท่าน
นี่คือที่ของข้า
อ๋อแต่ว่าท่านอาจจะไม่ปรากฏตัวถ้าท่านไม่จำเป็นจริงๆใช่ไหมครับ
นี่คือบ้านข้า
อ๋อตรงนี้คือบ้านท่าน ท่านครับแล้วท่านเจอไอ้ตัวประหลาดไอ้ผมบอกว่าเป็นไอ้ปอบปอบหมาดำมันมาแถวนี้ไหมครับท่าน
ด้านหน้าคือที่ของมัน
อ๋อ อ๋อด้านหน้าที่ของมันทุกคนนะ
ตอนนี้มันอาศัยบ้านยายปอบ
ท่านบอกมันใส่มันใหญ่ปอบทุกคนมันอยู่ข้างล่างท่านครับแล้วอย่างนี้มันมาจากไหนครับท่าน
ตระกูลเดียวกับยายปอบ
ท่านบอกว่าตระกูลเดียวกันทุกคนเป็นสืบสืบสายเลือดนะครับท่าน
ใช่แล้ว
สืบสายเลือดทุกคนท่านทราบแต่ว่าท่านก็ไม่อยากกับเข้าไปยุ่งทุกคนนะ
แต่มันจะกินแค่หมาดำกับ แมวดำ
อ๋อนี้มันสร้างความเดือดร้อนชาวบ้านครับท่านมันกินพวกหมาแมวชาวบ้านแล้วก็ไก่ชาวบ้านนะครับ
มันกินเพื่อความเป็นอมตะความขลัง
ท่านบอกกินเพื่อความครับอมตะความขลังของมันทุกคนเป็นความเชื่อมันนะ
มันเป็นปอบ สายเวท
ไปต้นไม้กลับไปก่อนท่านงั้นงั้นผมขอรบกวนท่านแค่นี้นะครับท่าน
เดี๋ยวก่อน ข้าจะเปิดป่าให้
เปิดป่าให้
วิชาบางตาเจ้ากลับไป อาจจะไม่รอดมันดักรอเจ้าอยู่
อ๋อทุกคน ท่านบอกท่านใช้แชร์บางตาให้เพราะว่าถ้ากลับไปจะไม่รอดมันดักรออยู่ทุกคน
พนมมือ
พนมมือต้นไม้พนมมือ
กลับไป
ทุกคน ท่านทำพิธีบางตาให้ไม่เห็นมันให้พวกมันไม่เห็นเราทุกคนนะเพราะว่าท่านบอกว่าถ้ากลับไปมันมันรอเล่นงานเราอยู่นะทุกคนมันดักรออยู่
ครั้งหน้า เขาจะมา เอาแหมาให้ข้าข้าจะลงอาคมให้วิธีจับ
คนท่านบอกว่ารอบหน้าเอาแห่มาทุกคนท่านจะลงอาคมให้
ไอ้ปอบหมาดำ
ใช้แห่ไปจับไอ้ปอบมาดำทุกคน
ไป
ขอบคุณมากครับท่านท่านขอลานะครับท่านสวัสดีครับท่าน
โชคดี
ไปทุกคนไป ไปต้นไม้ไป ต้องขอเดินทางกลับก่อนทุกคนเพราะว่าท่านบอกว่าไอ้ตัวนั้นมันดักรอเล่นงานอยู่ต้องรีบกลับก่อนท่านใช้วิชาบางตาอยู่ทุกคนนะไปโชคดีมากที่ท่านทุกคนไปสาธุสาธุสาธุ